สวัสดีครับ อันนี้แล้วก็มาที่นี่ก็มาเจอกวนลวกกวนขี้เมาแล้วครับ แล้วก็จะมาสัมภาษณ์กวนขี้เมาสักหน่อยครับ แต่คนนี้ครับพี่พี่พี่ชายที่แสนดีของผมครับพี่โจ้ครับ ถ้ามองไกลๆไม่เห็นนะครับ คนนี้เพราะเขาดำมาก เป็นไงบ้างครับพี่วันนี้ตีดีไหมครับ
สบาย ฟังเสียงเดี๋ยวฟังเสียงสบาย
เสียว เสียไปเท่าไหร่แล้วครับ
ฮะไม่เยอะ เล่นปอยละร้อย เล่นปอยละร้อยเสียไปเจ็ดสิบปอยแล้ว
อ๋อ ครับครับ
นู่น ว่าไงว่าไงว่า
เนี่ยยังไงนะ อันนี้ขอสัมภาษณ์
เฮ้ยปอยละร้อยปอยละร้อยก็เสียไปเจ็ดสิบปอยเอง
โอเคครับครับครับ
โอเคโอเคโอเคเอ้ยคนจะคุยคนจะคุยมึงจะพัดทำไมเนี่ย
โอ้โหลูกนี้ครับ เหมือนในทีวีเลยครับ ดีกว่าในทีวีครับโอ้โหลูกนี้ ทำไปได้นะครับ เดี๋ยว <laughs> ขึ้นสายนี้ดีกว่าในทีวีนะครับลูกนี้นภพคุณนภพคุณขาครับวันนี้ตี
ครับว่าไงครับ ครับ
วันนี้กินมาเท่าไหร่แล้วครับ
วันนี้โดนอ่าเอาไว้อ้วนกินครับไว้อ้วนดีๆเหลือเกินครับ
ตีดีแล้วก็เดี๋ยวนี้
ครับผม
ตีมาบ้าบอลไงก็กินใช่ไหมครับ
บ้าบ้าบอกินครับ
ได้ยินข่าวกินทั้งกวนเลยใช่ไหมครับวันนี้
ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้นนิดนิดหน่อยหน่อย <laughs> ได้กินได้กิน เสื้อแดงเสื้อแดง
อย่ากินพี่บ่าวมากนะ
เสื้อแดงคู่ปรับเสื้อแดงคู่ปรับเสื้อแดงคู่ปรับ
อย่ากิน อย่ากินพี่บ่าวมากเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ได้ได้จัดครอบอีก
ยังยังไม่ได้ถึงแสนยังไม่
อ่ายังไงครับ
คือลูกกอล์ฟเนี่ย
ผมถือให้ถือให้ผมถือ
ใช้ลูกของผม
อ่าผมยื่นให้
ครับ
ไม้ผม
ครับ
ถ้ากินผมก็ให้มันรู้ไป
อ่า
จะกินไหมอ่าให้ลูกไปหนึ่งลูกอ่าเสง
อ่าโอเค ผมหนึ่งลูก
เสงหนึ่งลูก
เห็นหนึ่งลูกอ่าโอเค
ไม้ผมลูกผม
ลองตีกินตัง
ถ้าจะกินเงินผมก็คิดเอาเองแล้วกัน
อันนี้คือเราเกิดคำท้ากันนะครับก็เดี๋ยวให้
ผมจับอีกเชงหนึ่ง
นะ
เอาเอาข้างนี้อีกเชง
เอายังไง
ต่อหนึ่งช็อตนะ
ผมเดี๋ยวนะคือตอนนี้กติกาหลุมนี้พาอะไรเนี่ย
ภาษี
เดี๋ยวผมเป็นกรรมการนะครับ
ห้าสี่
พาสีนะพาสีก็คือ
ตอนหนึ่งช็อต
ต่อหนึ่งช็อต
ผม ผมต่ออาจารย์หนึ่งช็อต
หนึ่งช็อตใช่ครับ
ใช่
ใช้ลูกกอล์ฟของอาจารย์ใช้ไม้ของอาจารย์ทั้งหมด
ครับ ครับ
ครับ
ถุงมือห้ามใส่
นะครับ
เออถุงมือห้ามใส่
ถุงมืออ่ะถุงมือไม่ใส่ไม่เป็นไรเพราะไม่มีอยู่แล้ว
อ่า อ่า
ก็คือต่อหนึ่งช็อต
ครับ
ครับ
สองร้อย
สองเชง
เขาเรียกว่า สอง point
อ่าสอง point
อย่าที่มันไม่ไม่ไม่มีการพนัน
อ่าไม่มีการพนันไม่มีการพนัน
อ่า
สองพอยสองพอย
เราไม่เล่นพนันกัน
สอง point
มีเบิ้ลไหม
สอง สอง
มีเบิ้ลไหมสองพอยมี
point ฮะ
ไม่มีไม่มีแข็ง
ไม่มี
อ่าแข็งแข็งสอง
แข็ง
มีการพนันเลี้ยงอาบน้ำคนละหนึ่ง
point อ่าที่ไหนฮะที่ไหนฮะ
อาบน้ำที่เนี่ย
ที่เขา
ที่คลับเฮาส์นะครับ ก็คือ
คุณเวทป้าคิดได้ไงครับ
ของเสงก็ของของเสงก็สอง point ของผมก็สอง point
ใช่เม็ดป้าจะจับทางนี้อีกสอง point ใช่ไหม
เอาปอยหนึ่งอ่ะ
point หนึ่งนะเป็นสามนะ
อ่ะ
อ่า
อ่ะจับจับผมหรือว่าจับจับเสง
เอา
จับนี่
เอาเสียงด้วยไหม
จับเหลือเฟือ
จับอ่ะ อ่ะ
เหลือเฟือ
เขาเขาจับผมเวสป้าจับผม
โอเค จับเสียงด้วยสิ
เอาได้
เออ
อ่ะโอเค
นะ เป็นสามเป็นสามนะตอบผมหนึ่งช็อตนะโอเคสู้
โอเค
มา โอเคเดี๋ยวมาดูกัน
เดี๋ยวครับเดี๋ยวพกเงินพกเงินมา
อ้าวสมาชิกเรายังมีน้องแคทรัตการอยู่ไหนครับ
วันนี้พกเงินมาเต็มกระเป๋าครับ
น้องแคทอยู่ไหนน้องแคท
อาจารย์
อ๋อแคทอยู่นู่นกำลังออกมา อ่ากวนนี้มีใครต่อใครกันบ้างครับพี่สามารถนำทีมมา ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวแนะนำแนะนำสมาชิกหน่อยครับ
ครับผมมีผมสามารถนะครับแล้วก็มีคุณโกศล
ผมโกศลครับ
ประสน
สมเกียรติครับ
พี่สมเกียรติ
ผมปัญญาครับ
พี่ปัญญา
ผมสรศักดิ์ครับ
คุณสรศักดิ์อ่าแล้วหนูอะคะหนูใครใครเองเป็นใครเนี่ย ฮะใครเข้ามากับใครเนี่ย
เอาอีกแก
ฮะ
ก็เข้ามากับพี่แต่พอเข้ามากับพี่ตอนแรกเขาเลือกพี่แต่พอเขาเห็นผมเขาบอกว่าไม่เลือกพี่แล้วก็ตัดสินใจเลือกผมไง
เหรอผมก็ว่าพิตตี้ผมหายไปไหนหมดเนี่ย อ่ะเอาเป็นว่าขอให้สนุกก็แล้วกันครับ tee off หลุมพาร์สามเลยนะครับระยะนี้โฮยวันมีแจกแน่นอนด้านหลังสปอนเซอร์ผมนะครับอ่ะโอเคเชิญเลยครับ
One man's trash, that's another man's.
เป็นยังไงล่ะครับได้เห็นวงสวิงกันแล้วนะครับแต่ละคนแหมสนุกจริงๆนะครับตัวผมก็ไม่น่าไปยุ่งกับเขาเลยจริงๆแล้วไม่มีโอกาสจะได้ลงไปตีหรอกครับก็คือต้องคอยดูแลนักกอล์ฟในสนามนะครับแต่ว่าวันนี้ก็มันคือเนื่องจากว่าคุณเพื่อนของผมคุณไม้พิลมพรเขาท้าผมเขาบอกว่าให้ใช้ไม้ของเขาเล่นกับเขาในหลุมพาสามผลสุดท้ายออกมาก็คือเสมอกัน นะครับจริงๆแล้วผมได้เปรียบแหมใช้ไม้เขาตีไปนะครับก็อย่างที่เห็นนะฮะเกือบอยู่แล้ว ทีนี้เข้ามายังไงก็ไม่รู้พัดมาตั้งแต่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบหลามั้งพัดมากิฟ นะฮะเอาเป็นว่าผมพัดทีหลังนี่คือขาสั่นเลยสุดท้ายก็คือเสมอกันไปกับคุณไม้พิลมพรก็คือทั้งคู่ออกพาก็สนุกสนานว่ากันไปนะครับแต่กวนของอาจารย์ตึงนะครับซึ่งมีคุณแคทรัตการแล้วก็คุณเวทป้าอาสยามนะครับก็สนุกสนานนะครับอาจารย์ตึงเรืองยศพิมพ์ทองนะครับผู้บริหารระดับสูงของค่ายเพลงอาสยามก็มาท้าผมอีกบอกว่าให้ใช้ลูกของเขาแล้วก็ไม้ของเขาเล่นกับเขานะครับแล้วก็มีด้วยกันสองปอยว่างั้นแกจับนะครับก็สนุกสนานกันไปนะครับสูสีกันนะฮะไม่มีใครได้ใครเสียนะครับเอาละครับหลังจากที่เราได้เห็นวงสวิงของแต่ละคนกันแล้วนะครับต่อไปนี้ครับในช่วงต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นช่วงของบรรยากาศงานเลี้ยงนะครับซึ่งงานเลี้ยงของชมรมก็ปันใจให้กันนะครับเราก็จะมี บรรยากาศการจับของรางวัลมอบถ้วยรางวัลแล้วก็งานเลี้ยงสังสรรค์ทานข้าวนะครับแล้วก็มีศิลปินนักร้องดารานะครับก็ขึ้นไปร้องเพลงแจมแจมกันไปสนุกสนานกันไปนะครับเดี๋ยวมีใครต่อใครกันบ้างนะครับเราไปชมบรรยากาศบนเวทีพร้อมทั้งบรรยากาศงานเลี้ยงทั้งหมดกันเลยครับ
ไม่สับประดน แต่ทนนิ่งอยู่ไม่ไหว ที่มองลอดช่องลมไป หัวใจฉันมัน ชักสั่น แสงไฟ สว่างเห็นเขานั่งหยอกล้อเล่นกันเขามาเดินน้ำเป็นพระจันทร์ แฟนฉันนั่นเอง และนา
โอ้ใจของชายนั้นไม่แน่ชอบพันแปรรักไม่แน่แปลพันก่อนเคยรักน้องดังดวงจันทร์ ส่วนพี่น้องก็ยังลืมลงคอเพราะพระไทยแดงพระไทยแดงแนวสาวน้าบอกมีค่าวาสนาซ้ำน้อง ซ้ำน้องที่ห้องถามว่าดำ ใจน้องสักสีตั้งแต่รักพันวาสนาสาวดำ พี่สังคับเออ นอลงใจ อยู่ข้างล่างเดี๋ยวเดี๋ยวดังไฟไม่ถึงค่ะ อยู่ข้างบนไฟถึง เธอเป็นเพลย์บอยบางคนลูกค้างจุงเบย ก็หมามันเคยกินยังว่าชิชิ ไม่ยอมไม่ยอมให้คนอย่างเธอย่ำยี กุลสตรีต้องออกมาสู้ อัพโล อยากจะดึงหัวงู แต่แต่แต่จริงจริงพอคุณชอบฉันต้องทิ้งเป็นผู้หญิงนั้นเป็นที่ชื่อ แอะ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 สตรอเบอรี่น่าดูอย่างเงี้ยต้องตัดจุ๊บคนเจ้าชู้ที่ใส่ไม่ดี แอะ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 แต่แต่แต่จริงจริงพอคุณชอบฉันต้องทิ้งเป็นผู้หญิงนั้นเป็นที่ชื่อ แอะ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 สตรอเบอรี่น่า ดูอย่างเงี้ยต้องตัดคนเจ้าชู้นิสัยไม่ดี แอะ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 ลูกอกโลดมันนั่นอกทุกทีอารมณ์ไม่ดีอย่างเงี้ยต้องตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ไม่เคยเกรง ไม่เคยกลัว ตัวต่อตัวอย่ามัวชักช้า เสือปืนไว ใจต้องเย็นถ้ามัวแต่อ่านกลเม็ด เสร็จคนอื่นเขาแน่ อย่าคอยมองจ้องกันนะแต่ฉันรู้ว่ารัก ถ้ารักก็บอกรักไม่รักก็บอกจริงแต่ดูพี่จ้องฉันนะที่นั้นทำเกรงกลิ่นอย่ายิ้มแล้วทำนิ่งแน่จริงแล้วมารักกันนะ แล้วมารักกันนะ เอามาเอามาเอามา
You were trouble when you walked in.
กับเธอมาแสนนานคิดว่าสักวันฉันคงจะเปลี่ยน เปลี่ยนให้ใจ ให้ยอมเห็นใจฉัน เหมือนก้อนหินให้สานทนถึงเจอกับลมและฝนไม่หวั่น เธอเย็นชากันเพียงนั้นไม่เป็นไร แต่แล้วทุกสิ่งก็บอกก็ยากว่าเกินกำลัง ว่ารักกันคงอีกนานนักแสนไกล ให้ก็ติด ใจ ฉันก็คง ไม่ได้ ว่าไงคะชมรมแบ็คซียังอยู่ไหมคะ พ้นจากใครก็พ้นใจก็พ้นอะไรที่พ้นเธออยู่ มีคนเดียวที่รับรู้คือฉัน
ใจบ้างไหม คนรักคนหนึ่งอยากถามสักนิด ว่าเธอนั้นคิดจริงจังกับฉันบ้างไหมเธอ หรือว่าแค่เพ้อชั่วครั้งชั่วคราวผ่านไป ห่วงกันบ้างไหม ฉันรักเธอโดยไม่รู้ ต้องกลายเป็นชู้ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไป โอ้โห ตัวก็อาจไร้ใครใครก็ว่าแล้ว ขอเพียงแค่รักสักนิดชีวิตฉันยอมต้องให้แล้วไม่ตั้งใจแล้วแค่เพียงได้รู้ว่าเธอมี